ทีมที่ 3 กับทีมที่ 4 นี้จะมาพร้อมกันนะคะพี่เปา ก็คือ BBL กับทางองค์รวมนะคะรุ่งอรุณค่ะ เชิญอาจารย์โอแล้วก็ท่านผอ.เพชรค่ะ
สวัสดีพี่เปากับผู้ทรงทุกท่านแล้วก็อาจารย์ต่างเครือข่ายด้วยนะคะ วันนี้ขออนุญาตมาแลกเปลี่ยนนะคะ ขอตั้งชื่อทีมพวกเราว่าเป็นทีมอเวนเจอร์นะคะ ชื่อทีมก็สนุกนะคะพี่เปา โอเค งั้นขอให้ภาพรวมของการดำเนินงานของพวกเราเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ และเดี๋ยวน้องแจ๊คจะมาช่วย เตรียมลงเรื่องของรายละเอียดที่พวกเราทำการ AAR มาร่วมกันระหว่าง2ทีมนะคะ ก็ เริ่มต้นเลยเนี่ยฐานของเรานะคะ เราได้ถูก เรียกว่าอะไรล่ะถูก สร้างให้เติบโตมาด้วยฐานของการทำวง PLC แบบกัลยาณมิตรจากท่านอาจารย์ประภาพัฒน์มาตั้งแต่ต้นนะคะ ทีนี้เนี่ยเมื่อมันมีเป้าหมายแบบนี้ เช่นนี้แล้วเนี่ยโจทย์ที่เราให้อะค่ะ เบื้องต้นเนี่ยมักเป็นโจทย์ที่เรากับผู้เข้าร่วมนะคะ หรือว่าโรงเรียนต้นเรื่องเนี่ยเห็นเป็นจุดร่วมด้วยกันว่าเราอยากจะคุยกันเรื่องอะไร เราอยากจะพัฒนากันเรื่องอะไรนะคะ ทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าแก่นของการทำวงกัลยาณมิตรคือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยเนาะ ไปไปมามานะคะ ระหว่างเตรียมโจทย์นะคะ เตรียมเรื่องของการให้ input หรือว่าเตรียมให้มีประเด็นที่จะนำเสนอเป็นประโยชน์แก่วงใหญ่นะคะ น้องเมย์ยังแซวโอเลยนะคะ ว่าในการเตรียมครูพี่โอเนี่ยเหมือนทำเวิร์กช็อปเลย <laughs> ก็เป็นเช่นนั้นจริงๆนะคะ เพราะว่าในฐานะครูโค้ชเองหรือในฐานะพี่เลี้ยงนะคะ เราก็มีประเด็นอะไรหรือว่ามีข้ออะไรเนี่ย คนที่เข้าไปช่วยเตรียมก็คือเราต้องมาซึ่งสิ่งที่เราจะสามารถที่จะเติมเต็มเขาได้นะคะ ทีนี้เนี่ยพอมาถึงตอนเตรียมครูนะคะ วงรอบนี้เนี่ยเราค่อนข้างมีเวลาในการเตรียมครูมากกว่าครั้งที่แล้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณน้องเมย์ด้วยที่ช่วยจัดการเรื่องของเวลาให้นะคะ แล้วก็ครูขอบคุณคุณครูจิ๋วด้วยนะคะ ที่เข้ามาร่วมกับเราทุกครั้งเลยนะคะ ทีนี้ตอนแรกเราคุยค่ะ เป็นประเด็นจุดร่วมของครูทั้งประเทศค่ะ <laughs> เราอยากทำเรื่องการวัดและประเมินผลฐานสมรรถนะค่ะ ไปไปมามานะคะ ปรากฏว่า เราเห็นเหตุของปัญหาค่ะ เราเห็นเหตุของปัญหา ครูเองเนี่ยยังไม่คล่องเรื่องของการทำประเมินทำแผนนะคะ เพื่อไปสู่การประเมินนั่นเองนะคะ ไปไปมามาคุยคุยไปคุยคุยมาอ้าวเราเจอประเด็นการติดขัด ซึ่งก็น่าจะเป็นจุดร่วมของครูเกือบทั้งประเทศเช่นกันนะคะ ก็คือว่า เราอยากจะจัดบูรณาการ แต่คุณครูหลายสาระที่จะต้องมาอยู่ในแผนบูรณาการเนี่ยยังไม่มา <laughs> ยังไม่มานะคะยังไม่มาก็คือว่ายังไม่เข้าใจว่าตัวเองนั้นมีบทบาทอย่างไรในการเตรียม แผนบูรณาการนั้นๆนะคะ เราก็เลยเห็นประเด็นแล้วก็กลับย้อนกลับมานะคะว่าอ๋องั้นหัวข้อเรื่องโครงสร้างเวลา น่าจะเป็นจุดเปลี่ยน ที่จะทำให้ครูเห็นภาพการทำงานร่วมกันนะคะก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์ประภาพัฒน์นะคะว่าท่านเข้ามาช่วยวงซ้อมในการเตรียมนำเสนอเป็นวงรอบสุดท้ายนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่ท่านมี เขาเรียกว่าอะไร การตั้งคำถามนะคะจนกระทั่งไปเห็นเหตุของปัญหาที่แท้จริงนะคะเราก็เลยกลับลำเลยค่ะกลับลำพลึบเลยค่ะเพราะว่าวง PLC ที่ดีนะคะต้องมีเป็นโจทย์ของเขานะคะไม่ใช่เป็นโจทย์ของเรา เราก็เลยกลับลำนะคะกลับลำแล้วกลับมาที่โครงสร้างเวลาแล้วโชคดีของทีม Avenger ของเรานะคะที่เรามีผอ.ต้นเรื่องนะคะที่เป็นทุนอยู่แล้วก็เลยได้ท่านผอ.วิชัยนะคะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วก็ ข้ามไปอีกก็ตรงที่ว่าการที่เราสามารถจะกลับลำได้เร็วก็เนื่องจากว่าครั้งนี้เรามามีการเตรียมตัวที่ดีนะคะโอ้ชอบในการเตรียมวงของเราครั้งนี้ก็คือว่า ถ้างั้นถ้าเรามีทุนที่มากพอแล้วเนี่ยเราลองตั้งประเด็นว่าแล้วคนฟัง มีปัญหาอะไร จุดร่วมของปัญหาของครูทั้งประเทศคืออะไรเกี่ยวกับการทำโครงสร้างเวลานี้ เกี่ยวกับการที่จะทำให้ mindset ของครูในสาระอื่นๆมาร่วมกัน พัฒนาเรื่องการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการนะคะแล้วโชคดีอีกเช่นกันนะคะเรามีฟ้าที่เป็นคุณครูอู๋นะคะจากทีม Core Team BBL นะคะขอปรบมือให้ดังๆนะคะ เป็นนักตั้งคำถามนะคะ เป็นนักตั้งคำถามมากๆเลยฟ้าทั้งหลายนะคะคุณครูทั้งหลายที่เข้ามาร่วมอยู่ในการเตรียมวงนี้ก็ช่วยกันตั้งคำถามนะคะจึงทำให้ประเด็นข้อสงสัยเนี่ยครบถ้วนอยู่ในการเตรียมวงของเรานะคะแล้วก็อีกอันนึงนะคะอีกอันนึงก็คือว่า เหมือนกับเป็นคานงัดอีกเช่นกันนะคะอย่างที่พี่เปาสะท้อนนะคะ เราโชคดีมากๆเลยนะคะว่าเรามองแนวมองในเชิงยุทธศาสตร์นะคะว่าถ้าเกิดวง PLC วงนี้เนี่ยเราอยากที่จะให้ไปถึงคุณครูทั่วประเทศทั้งประเทศ แล้วได้เรื่องของความเชื่อถือความศรัทธาในเรื่องของทีมผู้ส่งนะคะ เราก็เลยคิดไปถึงจะเชิญท่านอาจารย์ทิศนานะคะ เพราะว่าท่านเองเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการจัดทำหลักสูตรแล้วก็มีส่วนที่ทำงานกับทีมสพทมาโดยตลอดนะคะบังเอิญอาจารย์ท่านไม่ว่าง <laughs> ก็เลยได้อาจารย์บังออนมานะคะอาจารย์บังออนซึ่งท่านเองเนี่ย หลายท่านเลยคุณครูหลายคนสนผอหลายคนชมมากๆเลยนะคะว่าอาจารย์เป็นผู้ที่มองงานละเอียดมาก แล้วก็เป็นผู้ที่มีจังหวะในการให้คำตอบนะคะแล้วก็เป็นคำตอบที่สามารถทำให้เข้าใจง่ายนะคะก็โชคดีของทีมเรามากๆเลยที่ได้อาจารย์บังออนมาและร่วมแลกเปลี่ยนนะคะซึ่งตรงนี้เองก็ให้ภาพรวมนะคะว่า จุดที่ทำให้วง PLC ของเราสำเร็จตรงนี้ก็เป็นสิ่งนี้นะคะแล้วก็เป็นเรื่องของบรรยากาศในวงนะคะจะสังเกตว่า วงของเราจะ ไม่ค่อยซีเรียสไปทางเชิงวิชาการเยอะนักเนื่องจากว่าเราเตรียมมาพร้อมแล้วว่าเราจะให้ input ในเรื่องของวิชาการอะไรนะคะเพราะฉะนั้นบรรยากาศก็จะสบายๆนะคะก็มีการแอบแซวกันนะคะว่าสบายจนกระทั่งคุณหมอนะคะยอมที่จะเปลี่ยน backdrop ยอมที่จะทำ mini heart ที่เราถ่ายรูปนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะพี่เปาในภาพรวมค่ะ เชิญน้องแจ็คต่อนะคะ
ครับขอบคุณครับพี่โอครับผมก็ในส่วนของประเด็น สองประเด็นที่จะแชร์เดี๋ยวขออนุญาต share screen นะครับผม ครับผมก็ในประเด็นที่หนึ่งนะครับจุดที่ทีมเราเนี่ยทำได้ดีและเป็นประโยชน์เป็นทีม Avenger ใช่ไหมครับอาจารย์โอครับครับผมก็ในส่วนของขั้นตอนการเตรียมครูต้นเรื่องนะครับผมอย่างที่อาจารย์โอได้พูดไปเมื่อเบื้องต้นเมื่อสักครู่นี้ฮะก็มีการเตรียมตัวอยู่หลายครั้งแล้วก็ทำให้เราได้เห็นใน pain point ของโรงเรียนแล้วก็นำมาปรับปรุงและออกแบบ การพัฒนาร่วมกันจนได้มาเป็นหัวข้อหลักในการจัดเวทีในครั้งที่2ของเรานะครับผมก็ประเด็นถัดมาจะเป็นในส่วนของการเตรียมครูฟาครับเนื่องจากว่าเราใช้พื้นที่เรียนรู้เนี่ยครับจากวง PLC ของเรานะครับในการพัฒนาทักษะการเป็นฟาให้กับครูโรงเรียนในเครือข่ายของเรานะครับผมวันนี้เราก็มีคุณครูที่เป็นครูฟาของเราเข้ามาด้วยก็คือคุณครูอนุสรณ์อาสารีจากโรงเรียนบ้านนีนาครับอยากให้คุณครูลองแชร์นิดหนึ่งครับว่าคุณครูมีการเตรียมตัวยังไงในการมาเป็นฟาในวง PLC นะครับผมคุณครูครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับ ในการเตรียมตัวเป็นฟาก็คือ เรา บังเอิญว่า ในส่วนของโครงสร้างหลักสูตรฐานสมรรถนะเนี่ย ทีม BBL คอทีม BBL โรงเรียน BBL ร่วมกับ โรงเรียนรุ่งอรุณแล้วก็สถาบันอาศรมศิลป์เนี่ยเราได้รับความอนุเคราะห์จากท่านมาโดยตลอด ทีนี้เราก็ดำเนินการมาสักพักหนึ่งพอลงมือทำจริงเนี่ยมันก็จะมองเห็นปัญหา มันจะมองเห็นปัญหาจริงๆมันก็เลยทำให้เรา เตรียมคำถามเตรียมข้อมูลอะไรพวกนี้จากสิ่งที่เราทำจริงๆ มันก็เลยสะท้อนไปถึงผู้ที่เป็นต้นเรื่องจริงๆคือผอ.วิชัยเนี่ยก็เป็นผอ.ที่ปฏิบัติจริงมาแล้วเจอปัญหาแบบนี้จริงๆแล้วก็ มันก็เลยสอดคล้องกันพอดีว่าผู้ถามถามด้วยปัญหาที่เราเจอจริงๆผู้ตอบก็ตอบจากประสบการณ์ที่ทำ จริงๆแก้ปัญหานั้นมาจริงๆมันก็เลยทำให้วงของเราเนี่ย รู้สึกเป็นกันเองและผ่อนคลายครับแล้วก็ผู้เข้าร่วมรู้สึกว่ามีประเด็นที่ตอบปัญหาที่ตัวเองต่างคนต่างมีปัญหา มีจุดร่วมของปัญหาเดียวกันอย่างเงี้ยได้รับการคลี่คลายครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณครูอู๋ครับในประเด็นถัดไปเป็นประเด็นที่3นะครับผมก็คือเนื่องจากว่าการจัดเวทีร่วมกันของ Core Team BBL ครับร่วมกับสถาบันอาสมศิลป์และโรงเรียนรุ่งอรุณเนี่ยเรามีจุดมุ่งหมายเดียวกันในการพัฒนาหลักสูตรฐานสมรรถนะครับผมจึงเห็นจุดร่วมแล้วก็จุดเน้นในการเติมเต็มครับเพื่อเป็นประโยชน์สูงสุดของการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้กับกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับผมก็
โอเคค่ะ
ครับผม
แจ็คพี่ว่า พี่ขอถามเลยดีกว่าค่ะ
ครับผม
ตรงนี้เนี่ยมันมีความพิเศษของเครือข่ายนี้ก็คือว่าทางสถาบันอาสมศิลป์เนี่ยกับ BBL เนี่ยเขา merge ทีมกันแล้วก็ช่วยกันทำงาน คราวนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าทางอาสมศิลป์เนี่ยมีเครือข่ายครูเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็น ครูที่มีความชำนาญอย่างครูจิ๋ว อาจารย์สืบศักดิ์หรือครูโออะไรอีกหลายๆท่านนะคะที่จะเข้ามาเนี่ย เวทีแบบเนี้ย คุณครูจิ๋วหรือท่านทั้งหลายเนี่ยได้เข้ามาอินพุตยังไงกับเวทีที่ทำให้ประเด็นมันแหลมคมขึ้นอยากที่จะขอให้ โอหรือครูจิ๋วอะไรเนี่ยได้แชร์ตรงนี้นิดนึง อาจารย์รุ่งนภาก็ได้ ว่าการที่มี พี่เบิ้มทั้งหลายมาเนี่ยนะมันช่วยทำให้ ประเด็นในการคุยเนี่ยมันกระเทาะออกมาไหมหรือว่าเราได้เห็นอะไร หรือการที่จิ๋วเข้ามาเนี่ยจิ๋วได้ เห็นวงแล้วก็คิดว่าตรงไหนที่เราได้ contribute แล้วก็เขาเกิดประโยชน์หรือว่าเราตัวเราเองก็ได้เรียนรู้เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เปาแล้วก็ทุกท่านนะคะ จากคำถามพี่เปาก็เลยจะ เพิ่มประเด็นว่าเวลาที่เข้าคุยกับคุณครูที่เป็นต้นเรื่องเนี่ยค่ะ ประเด็นสำคัญที่เห็นมายาวนานก็คือว่า ความเข้าใจของการเรียนรู้ที่คุณครูจะสอนนักเรียนเนี่ยตั้งแต่การตั้งจุดประสงค์ว่าวันนี้จะสอนอะไรเนี่ย จนไปถึงการออกแบบกระบวนการเนี่ยมันจะเป็น เรื่องที่ เรียกว่าคลาสสิกมากก็คือมันเป็นความเคยชินในระดับหนึ่งว่าครูเนี่ยได้รับเงื่อนไขมายาวนานว่าจะต้องสอนตัวชี้วัดแบบนี้แบบนี้แล้วพอมาออกแบบกระบวนการที่มันเป็นฐานสมรรถนะเนี่ยซึ่งมันมีการเปลี่ยนแปลงด้านหลักสูตรว่าให้ครูเนี่ยออกแบบเพื่อเข้าถึงการเรียนรู้ของผู้เรียนจริงๆดังนั้นมันย้ายฐานคิดจากการเอาตัวชี้วัดเป็นตัวตั้งมาสู่ว่า การเรียนรู้ของเด็กพื้นฐานในชั้นนี้วัยนี้เนี่ยขณะนี้ด้วยเนี่ยเขาจะต้องเรียนรู้อะไร การสวิชมาแบบนี้เนี่ย พบว่าคุณครูในหลาย ๆ ที่เนี่ย ไม่เคยชินที่จะกลับมาสู่ฐานการคิดแบบเอานักเรียนเป็นตัวตั้ง เพราะฐานสมรรถนะมันคือตรงนั้นว่าทำยังไงเด็กถึงจะมีความสามารถในเรื่องนี้เรื่องนั้น จุดที่ทำงานกันเยอะๆอันนี้ไม่ว่าโรงเรียนไหนนะคะใช่ไหมอาจารย์โออาจารย์เอกเราก็จะคุยกันตั้งแต่ประเด็นจุดประสงค์เพราะว่าเราเห็นจากแผนที่คุณครูสอนแล้วเนี่ย ว่าจุดประสงค์เนี่ยคุณครูตั้งอย่างหนึ่งแต่ว่ากระบวนการเนี่ยมันอาจไม่ได้ตอบสนองทั้งหมดแล้วก็มันยังเห็นว่าครูก็ยังอยากที่จะให้ตัวเนื้อหาเพราะว่าถ้าไม่ให้เด็กก็จะเรียนไม่ครบคือประโยคทำนองเนี้ยมันยังมีอยู่ในการที่คุณครูเล่าสิ่งที่ว่าทำไมเขาถึงออกแบบในลักษณะนี้ ดังนั้นไอ้ประเด็นพวกเนี้ยมันก็เลยเป็นเรื่องที่เราพยายามให้ภาพว่าถ้าเกิดทำแบบนี้แล้วนักเรียนเนี่ยเขาจะเกิดความเข้าใจยังไงหมายถึงเราพยายามจินตภาพให้คุณครูเห็นด้วยนะคะ แล้วก็เสนอทางออกว่าถ้าสมมุติว่าลองปรับเป็นวิธีนี้นักเรียนน่าจะเข้าใจในประเด็นที่ครูอยากให้ทำเนี่ยมากขึ้นไหมคือต้องให้เวลานักเรียนเนี่ยในการที่ได้เรียนรู้กับสิ่งที่คุณครูก็ตั้งใจนั่นแหละแต่ว่ามันจะต้องออกแบบด้วยวิธีใหม่ ประเด็นเนี้ยเป็นประเด็นที่คลาสสิกแล้วก็พบกันค่อนข้างเยอะจนในที่สุดล่าสุดครั้งสุดท้ายเนี่ยค่ะก็เป็นเรื่องนี้เหมือนกันแล้วก็อาจารย์ประภาพัฒน์ก็ได้เข้ามาร่วมในการเตรียมด้วยอาจารย์ก็บอกว่าถ้างั้นน่ะมันคงต้องดูว่าคุณครูเข้าไปไม่ได้เราก็ควรจะมีการปรับการนำเสนอของวง PLC ก็เลยเป็นอย่างที่อาจารย์โอได้เล่าเนี่ยค่ะพี่เปาแล้วก็ในการเตรียมของเราเนี่ยเราคุยกันถึงขนาดว่า เราควรหาเครื่องมือที่จะ ชวนคุณครูมองตั้งแต่จุดตั้งต้นของการจัดการเรียนการสอนเหมือนกับสมมติว่าเป็นคลิปอะคลิปทีละเรื่องทีละเรื่องว่าไอ้แบบเนี้ยมันควรทำยังไงแล้วตัวอย่างจริงเป็นแบบไหน คือถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันต้องมีเครื่องมือซึ่งจับต้องได้แล้วคุณครูก็เอาไปเปลี่ยนในบริบทของตัวเองเพราะว่าถ้าเราไปช่วยทีละโรงเรียนเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นไอ้เครื่องมือชุดนี้มันมีความจำเป็นแล้วก็วันนั้นเนี่ยคุยกันในทำนองนี้ด้วยค่ะพี่เปา ส่วนตัวเองได้เรียนรู้มากน้อยแค่ไหนมันก็ มันก็ได้เรียนโดยเฉพาะจากในวงที่มีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยค่ะ การที่เชิญผู้เชี่ยวชาญมาอย่างท่านอาจารย์บังออนเนี่ยมันก็ทำให้เราได้เข้าใจในประเด็นรายละเอียดย่อยๆว่าอ๋อโอเค วิธีที่ทางผู้เชี่ยวชาญออกแบบตัวไอ้หลักสูตรฐานสมรรถนะเนี่ยมันมีแนวคิดเบื้องหลังที่มันละเอียดยิบลงไปอีกยังไงคือเวลาทำเนี่ยเราทำในภาคปฏิบัติ บางอย่างเนี่ยเราก็มาสร้างมาเข้าใจทฤษฎีในภายหลังแต่ตอนนี้มันก็เหมือนกับได้มาเติมเต็มเข้าใจทั้งทางทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติก็ค่อนข้างชัดเจนค่ะพี่เปา <laughs> ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะอาจารย์จิ๋วก็มาช่วยทำให้เราเห็นภาพวงนี้แหละว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายของวงนี้ที่เขาคุยกันเนี่ยเขาต้องการขับเคลื่อนหลักสูตรสมรรถนะ เขาต้องการ ขับเคลื่อนหลักสูตรสมรรถนะนะคะแล้วก็ ระหว่างทางเนี่ยเขาก็ไปเจอปัญหาเรื่องของความไม่เข้าใจของครูนะคะครูก็จะย้อนกลับไปที่ฐานความรู้ไม่กลับไปตั้งคำถามว่าสอนไปแล้วเด็กจะได้พัฒนาอะไร นะคะอันนี้คือปมที่เขาพยายามที่จะแก้แต่ว่าในกระบวนการที่เขาทำงานร่วมกันเนี่ยมันน่าสนใจก็คือว่ามีทั้งผู้เชี่ยวชาญของรุ่งอรุณที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการ implement นะคะแล้วผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ข้างนอกในเรื่องของหลักสูตรเนี่ยมาโคจรมาพบกันแล้วมันก็ทำให้เห็นภาพทั้งมิติของปัญหาของครูปัญหาเชิงระบบที่จะต้องช่วยปรับ ให้ครูสามารถทำงานได้ในเชิงของเรื่องของตารางโครงสร้างเวลาเรียนให้คุณครูหลายวิชาเนี่ยเข้ามาบูรณาการร่วมกันอันนั้นก็คือเป็นประเด็นที่ขับเคลื่อนนะคะแต่กระบวนการทำงานเนี่ยเราก็จะเห็นภาพของ การลดโหลดการทำงานโดยการที่เมื่อสองโหนดที่มีเป้าหมายเดียวกันคือเป้าหมายในการขับเคลื่อนหลักสูตรเนี่ยมาทำงานด้วยกันนะคะโอเคค่ะ